ครั้งนะครับที่ท่านจะเดินทางไป กราบพระบรมศพนะครับแล้วก็มีทาง มาให้กำลังใจเราในครั้งนี้ครับแล้วก็ท่านนายกองค์การ
และความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องประชาชน รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
โครงการ ที่ได้ ให้ความกรุณากับจังหวัดกาฬสินธุ์ ในการชิดครับเราเป็นจังหวัดกอไก่ มีกระบี่นะครับ มีกำแพงเพชร มีกาฬสินธุ์แล้วก็มีการในครั้งนี้ ภายใต้ระยะเวลากระชั้นชิดทาง จังหวัดได้รับความกรุณาจากอบจกาฬสินธุ์อย่างเต็มที่มุ่งมั่นนะครับจนโครงการศึกษาดูงานดังกล่าวก็สำเร็จสมบูรณ์แบบนะครับต้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ท่านผอจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่าน และก็หน่วยงานเลขาสำนักงานจังหวัดในวันนี้ตลอดจนภาคีเครือข่าย ที่
สองก็เรียนเชิญท่านประธานครับท่านรองผู้ว่าราชการในการเดินทางไปกราบพระบรมศพด้วยความห่วงใยของ
รถมาทางรถเนี่ยเหรอรถเนี่ยแล้ว มาแม่ออกมาเร็ว
ค่ะสำหรับที่มาของโครงการนะคะ ก็สืบเนื่องจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็ได้ประสานงานมาทุกภาคส่วนค่ะ โดยเฉพาะอบจ.กาฬสินธุ์เราก็ได้จัดทำเป็นรูปแบบของโครงการศึกษาดูงานนะคะ โดยไปกราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ แล้วก็ไปศึกษา ดูงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าของพระพันปีด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ถือว่าเป็นการรวมคนกาฬสินธุ์นะคะ ตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการเข้าเป็นตัวแทนเพื่อไปแสดงออกถึงความจงรักภักดี แล้วก็ทำให้เกิดความรักและสมัครสมานสามัคคีกันในคณะที่ไปด้วยเพราะเราไปกันเยอะค่ะ เราไปเป็นขบวนถึง สิบเก้า คันนะคะ ดังนั้นต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ จะได้ไปร่วมกันในครั้งนี้เพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ โดยอบจ.กาฬสินธุ์เราก็จัดเป็น ถือว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดแรกนะคะ ในการที่นำพี่น้องประชาชนไปกราบพระบรมศพในครั้งนี้ค่ะค่ะ ในแต่ละบัสก็จะมีในส่วนของหนึ่งเจ้าหน้าที่ของปกครองนะคะ ทุกบัสนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของอบจ.บัสละสองคน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขบัสละหนึ่งคนนะคะ เราจะอำนวยความสะดวกทุกเรื่องนะคะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในการเดินทางไปครั้งนี้ค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงสุดค่ะ
ดีใจค่ะดีใจค่ะมีบุญหลายค่ะ
ดีใจรู้สึกว่าดีใจค่ะ มีบุญหลายค่ะ
คิดว่าเจ้าของมีบุญหลายที่ได้ไปหาเฝ้า
ถือว่าเขาเป็นจังหวัดแรกเลย
แม่นแม่นค่ะแม่น
แม่นค่ะเพราะว่าเฮาขึ้นกอไก่เฮาได้เป็น
เป็นรุ่นแรกพร้อม
จังหวัดแรกของเฮา
อันดีๆแบบนี้
ขอบคุณหลา
โอ้ยขอขอบคุณ
ขอบคุณ
ยๆ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณ
นายกอบจ
ที่จัดให้
ค่ะ
เนาะค่ะที่จัด
พวก
ที่จัดให้
ไปในมื้อนี้เนาะค่ะ
แม่ๆลูกหลานบ้านเมืองเฮาได้ไปกาฬสินธุ์บ้านเฮาได้ไปก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะ
จัดให้ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณอบจจ้า
โอเคครับคุณแม่เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ